ขอปรับก่อนนะ เหมือนเกมมันจะกระตุก ผมขอปรับเป็น โลเลยกัน เอาแม่งลื่นๆไปเลย จัดไปโลทุกอย่าง โลไปให้หมดอย่าให้เหลือ โอเค เมื่อเราปรับแล้วเราก็มา กันต่อฮะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เอา ซี โฟ ไปแดกไป อุ้ย โดน โดนนะ โดน โดน โอ้โห อยู่ไหนวะเนี่ย ไอสัตว์เอ้ย อยู่รางรถไฟ มองไม่เห็น หมอ ไอเหี้ยหมอ หมอมาเยอะเลย หมอช่วยกูเปล่าวะ หมอ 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 มาทีดิวะ อ้าว โอ้โห นึกว่าไม่ช่วยแล้ว เรียบร้อยฮะ ระยะนี้ไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาด ยิงผ่านหมอกเป็นไง เป็นไง ยิงผ่านหมอกอ่ะ รั่วเลย รั่วเลย เอาเรียบร้อยฮะ หมอ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน อ่า ไอ้เหี้ยเพื่อนใกล้ตัวแม่งไม่ช่วย เรียบร้อยหัวแตกไปดิ ติดอะไรวะ โอ้ยกระสุนหมด เย็ดโด เจอก๊อกสิบเจ็ด เรียบร้อย เป็นไงอ่ะ เป็นไงอ่ะ ก๊อกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราต้องไปหาที่เพิ่มกระสุนหรือว่าเติมกระสุนของปืน ก่อนนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะใช้พก ไม่ค่อยไหวนะ มันเยอะเกิน ตอนนี้เราต้องหาที่เติมโดยด่วนครับ ต้องรอให้เพื่อนบุกเข้าก่อนนะ เหมือน เหมือนที่เติมกระสุนมันจะอยู่ในห้องเนี้ย แต่ว่าเราไปไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเพื่อนไม่บุกเข้าไป เอาไง โอ้โห นี่ไง นี่ไง วิ่งแม่ง หลอกล่อแม่ง ไปวิ่งเก็บกระสุนจากศพมา ได้สี่สิบสองนัด พอประทังไปก่อน ว่าไง ว่าไง เพื่อนดันเพื่อน ร้อยเพื่อนดันแล้วฮะ แต่เราหาที่เติมกระสุนกัน ได้แล้วฮะ เจอแล้ว เรียบร้อยฮะ เต็มเป้า เดี๋ยวเราต้องลงไปข้างล่างกันนะ เพราะว่าแมปมันบังคับให้ลงไปล่างแล้ว เจ็บหนึ่ง ตายหนึ่ง เจ็บ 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 โอ้โห ไม่ได้สักตัวว่ะ เจอปืนลูกระเบิดเป็นไง ยังไงฮะ เดี๋ยวเรามาอีกทางหนึ่ง โอ้ยเพื่อนไม่ต้องกังวลเพื่อน มันมาทางนี้ไม่ได้ ตอนนี้เพื่อนยังไม่กล้าเข้าไปเปิดนะ เรียบร้อย ผมเปิดให้เลยแล้วกัน อยู่ไหนอะ โอ้โห ไม่นึกว่ามันจะอยู่บนนะดิ เพื่อน เพื่อน ช่วยกูด้วย เพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย โอ้มึงไม่เห็นใจเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย กดจน spacebar จะพังแล้วเนี่ย โลโลโล ฮัลโหล my friend เราต้องพึ่งหมอ น่าจะ หมอมาแล้ว หมอ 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 ช่วยด้วย เออ โอ้ กูเพิ่งเกิดเมื่อกี้ ชุบขึ้นเมื่อกี้ ช่วยด้วย นี่ไง หมอแพทย์สนามของจริงว่ะ เอาเรื่อง แต่เราต้องไปทางเดิมนะ เพราะว่าทางเดิมน่ะ เหมือนจะมีคนให้ยิงเยอะกว่า ยังไง ยังไง ตอนนี้ระแวงซ้ายขวาไปหมดเลย ซ้ายขวาก็มี สโมกก็บังอีกโอ้โหใครเข้าป่าสโมกเนี่ย เฮ้ยโอ้โหแสงวาบวาบเลยนะ สวยเดี๋ยวเราไปล่ามึงเดี๋ยวมึงรอก่อนนะ รอก่อนนะ เรียบร้อยมันน่าจะตายไปแล้วอ่ะ นี่ไง ความห้าวเป็นเหตุ โหเพื่อนไม่ช่วยเลยอ่ะสงสัยต้อง get up แต่เราจะเกิดใกล้ที่สุดนะครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้โห แอบขึ้นมายังไงเนี่ย ตอนนี้ระแวงไปหมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง <laughs> เอ้ย ทำไมเพื่อนปล่อยเอ้ยนี่ไงนี่ไง ไปไหนไปไหนไปไหนจ๊ะ เอ้ยรถรถมาไงเนี่ย ตามเพื่อนไป แตกหนึ่ง แตกสอง แม็ก มีสักหกสิบนัดเมื่อกี้ไม่น่ารอดนะมึงอะ แตกสาม แตกสี่โอ้โหยาวๆเลย เอาซีโฟไป อยู่ซ้ายอ่ะซ้ายน่าจะมีนะครับ แตกห้า ยาวๆยาวๆเฮ้ยมาไงเนี่ย ไอ้เหี้ยเรามาไงเนี่ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยกระสุนหมด จังหวะนี้ไม่มีเพื่อนอยู่ใกล้เลย เดี๋ยวเราจะไปเกิดใกล้ จุดที่สุด ก็คือที่เดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เหี้ย อะไรเนี่ย ยังไง ยังไงไปไหน โดนหลังยิงนะ โอ้โหเพื่อนไม่ยิงให้เลยอ่ะ ที่เดิม ไป ซี โฟร์ ไปแดกกันเลย นี่ แต่ว่าเกมนี้ค่อนข้างระเบิดค่อนข้างสมจริงอยู่นะ มีทั้งสโมกด้วย ก็สมจริงอ่ะ แอบขึ้นบ้านเหรอ แอบขึ้นบ้านเหรอ ไปไหน ฮะ นี่ไงพุ่ง เจอพุ่ง เจอพุ่ง เอาไง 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 บอกแล้วอย่าให้พี่ขึ้น นี่ไง มาทำอะไรเนี่ย เหงาอะ เหงาเลยทีเนี้ย มันไม่ขึ้นมาหาเราอะ มาแล้ว มาแล้ว ใส่โดนเพื่อนเก็บแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องดันไปหาเพื่อนนะครับ อยู่ไกลเหรอ อยู่ไกลเหรอ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห เห็นเราเฉย นี่ไง ไปไหน เฮ้ย อื้อหือ สงสัยมันเอาคืนนะ
Strategic beacon ready to deploy. Ready to deploy.
โอ้ยสัตว์ ลืมเลือกที่เกิด แม่งเกิดให้สกายเลย โอ้ย เดี๋ยวก็วิ่งมาราธอนเลยตอนเนี้ย เอวิ่ง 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 โอ้ แม่งโคตรไกลเลย เนี่ย วิ่งยังไง เผื่อจะถึงสักทีเนี่ย แล้วปืนอะไรมาวะเนี่ย เอ ยู จี เจอเราเจอเป้าหมายแล้วฮะ ข้างหน้ามีนะ อุ้ยเหี้ยระเบิดมาก่อนเลย โอ้ยโดนลุม เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วมึงอะ แต่รอบนี้เราต้องเลือกที่เกิดนะโอ้โหไม่เหมือนเอ้ยรอบที่แรกเนี่ยเอ้ยรอบแรกเนี่ยไม่ไหวเลยนะ นี่ไงแตก กูว่าเกือบแตก แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม แตกสี่แตกห้าไอ้เหี้ย วิ่งมาอย่างงี้ ไป ซีโฟ ไปก่อนเลย ข้างหลังก็มาได้นะ นั่นไงว่าแล้วเอ้ย มีหน้าเลย ไม่น่าเล่น ซี โฟ เลย อ้าว ไอ้เพื่อน เกิดไกลอีกแล้ว โอ้เพื่อนก็โดนยิงซะด้วยไม่สามารถไปได้ แตกหนึ่ง โอ้โห มันยิงไกลมันก็ยังคมเฉยเลย จังหวะนี้เพื่อนไม่เข้ามาหาเลยอ่ะ ไป เกิดใกล้ที่สุด เพราะกูขี้เกียจวิ่ง อ่ะเป็นไง ไง หนึ่ง โอ้โห เนี่ย แล้วเล่นตัวเนี้ยผมติด จะกด ซี โฟ อย่างเดียวเลย เจ็บ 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 แตก หนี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 เฮียเกือบไม่รอด เฮ้ย แน่ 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 มั่วไปหมดเลยด่านเนี้ย เอ้า เอ้า ออกพื้นที่อีก <laughs> เออว่ะ นี่ไง ตีโฟไปก่อน เฮ้ย โอ้โห Victory โอเคครับ สำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเจอกัน part หน้า สวัสดีครับ